จะเอ
เปิดภาพมาเมื่อนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยท้องฟ้า แจ้งจังปางเนาะเมื่อนี้เนาะหลังจากที่ เมื่อวานก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งแห้ง ที่บ้านของสบุญกับทางกับเปื้อนได้เติบเนาะส่วนตัวที่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดข้างคอนกรีตเพื่อนพี่น้องเอ้ย บ้านน้องแตวหันแห้งแล้วเนาะ แต่บ้านสบุญก็มีอยู่บางจุดที่ว่ายังเปื้อนเปื้อะเพื่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะทักทายกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เบิดสุสุสุคนเด้อเนาะกะยินดีต้อนรับช่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ่อในมื้อนี้ทางเฮาก็ได้เข้ามา ที่เฮือนของน้องสาวพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดบ่ต้องมีคือชะม้อยชะมีแท้บุกลุกเลยบ่ หึ
เพิ่นอยู่เฮือนนี่บ่ติ
โดยสบายดีตามที่น้องเพิ่นบอกว่า
รถก็อยู่
ถ้า ถ้าว่าเรากุญแจบ่ได้ล็อกข้างนอกนะแม่นอยู่เฮือนเพิ่นว่าให้เอื้อยเปิดเข้าโลดถ้ามาหาน้องเพิ่นว่า
พุดเลย
ข่อยว่าอยู่ข่อยมาหาน้องแต๋วถ้าเพิ่นบ่มาปลดให้นี่ข่อยอุก เข้าไปเคาะประตูเลย นอนกับลูกเดี๋ยวไปจัก
โอ้แบบ จะแน่นหนาดี
อืมมาอยู่ เกาะคักก็ยังนี่
เนาะ
วันนั้นข่อยพี่เกาะอันพออันพี่ปลดหัน มันได้วันนี้ง่ายๆบุกลุกบ้านน้องแต๋ววันนี้ เจ้าของยังบ่ได้รับอนุญาต อยู่ในเฮือนผมจักกับลูกเพราะว่าเพิ่นดอกในพอ
อ่า
ใช่บ่
กดอันนี้ก็
ก็แตกก็แตนติ
เนาะ
ปอนั่นเองนะปอตัวลุมนี่
อืมได้แล้ว
ข่อยขำไว้ได้เลย
ได้แล้ว
เอ้ย ก็ส่งขาเนี่ยพ่อแห้งนะบ่ได้ส่งมาเปลี่ยนซับ <laughs> เฮ้ย
เหมาะอีก
ขึ้นรถไฟแล้วก็เมื่อตัวนี้
เข้ามาลักลอยอย่างบักไฟก็บ่ฮู้แล้วบัดนี้
น่ะรถก็อยู่ที่ ขี่ได้แล้วบ่อันนี้ จะตั้งสัญญาณเตือนอยู่บ่ บ่มีสัญญาณเตือนดอก เออ อยู่เพื่อนอยู่นี่เกิดเนี่ย บ่อยบ่
ขออยู่สิขออยู่
เอาบ่ บ่
จะเอ
เออแต๋วแต๋วหมู
สมอย
อยู่ ไปสิใช้นอนบ่
เด้อ โอ้
อืม เห็นบ่เจ้า
เออ
คิดว่านอนแต่จริงกวดเฮือนอยู่
แม่น
ถูก
เพิ่นบ่ได้ยินเขาเคาะอยู่พี่
อืม แม่น ลอยอยู่ หลานชายข่อย
นอนปะเฮาอยู่
ฮะ
เอ้าเอ้ยลืมปิดไว้นี่เมื่อนี่
ปักปัดมุด
หึ
ที่ว่านอนได้คือสิหม้อยสิมีอยู่
บ่
อ้า
ซักเครื่องน้ำอนามัยเฮือนน้ำ
สิหม้อยสิมีอยู่ป้อเครื่องก็จักปีบ่ใช่ ปวดโพ หม้อยยังซะนี่นะอ่ะนมเอาตอนสีใส่
เลย ใจ
อ๋อเป็นรถมาบ่
อื
เอารถมาบ่
ม แผ่นแผ่น กระดูกยังน่องนี่นะ
งัวบ่
ดูกงัว มาจะใส่
ยาให้มาว่านนี่
หญ้า
เลย
หญ้าอะไร
เดี๋ยวนะไป ไปเฮือนลูก
โอ้ยอดีตหญ้าบ่
เลย
อืมลุงส่งมาลูก เรียบร้อย
บ่ทันได้ทูเฮือน
เรียบร้อยเนี่ยนั่นแหละสิใช้อาน้ำใส่ให้เด้อ คิดว่าบ่อยู่สิดอกสมอยสิมีอยู่เอิ้นแต้วแต้ว แต่ว่ายังดีว่าสังเกตสังเกตว่า เพิ่น ว่าว่าถ้าเป็นบล็อกนอกกันเห็นถ้าว่าหน่วยกระเจบ่อยู่นอกหันมันอยู่เฮือนเพิ่นสิปิดไว้ทางหน้าเนาะ เพิ่นสิอยู่หลังบ้าน อืม ที่แล้วแล้วกันเปื้อนนี่
เลย
งามเลยเฮ้ย เออคนขี้ได้เห็นงามเนาะ อืม บอกละทุจ้าลูก ทุจ้า
สบายดีเด้อ คุยจ้ากันคุยจ้ากัน
<laughs> ตกใจจนลืมสบายดีไอ้ยาเรายาเรายาเรา ไอ้ยังบัดดิ ยังยังอะไรยังนะ อืม
เอาปะ เอาปะ
กินข้าวป่ะ
กินบ่เขา
ยังกินนะไม่ยังกินกระทางยังฉลองนี่นะ
น้ำกิน
หืม เอาน้ำกินก็ใส่นี่
บ่ตรงน้ำฝนด้วย
โอ้ต้องน้ำฝนไว้ จะกระถางไว้
นี่เอาน้ำกิน
โอ้ เป็นมองมาส่งบ่น้ำเลยนี่
บ่
คุณโทรทัศน์กะ
อืม
เงียบ มียังกินนะเออมียังกินในตู้นะ มันแน่นะเจ้าเอาน้ำหัวน้ำให้แม่เลย
เหี่ยวไปละ
โอ้ มีแต่ไข่
เลย
เจ้าบอกบัวเหี่ยว
หากระสือมาหากระเหี่ยวแล้ว
แกงหน่อไม้ไก่สิเข่าปียังได้
เลย
สามเรือนแล้วแกงหน่อไม้อะ เวลาฝนพระเออฝนตกเขาวันบ่ได้พระบนนอนมันนี่
บอ
อืมพอมันมีทั้งพุ่นเลยเนาะมีทวนพุ่น
เลย
น้องนอน
ทางดีอยู่
สีใสนอนอยู่ในผมปวดปวดเยี่ยมไม่ได้อะ
บ่เปิด
มันก็เอ้าได้เนาะ
บ่เปิด
ฮ่าวันนี้อยู่นอกบ่ลูกป้าฮ้อนปะ ป้าวันนี้น้ำลุงพี่ปะ
นั่ง
อ้าวแม่ยังนี่สีใส สีใสเอ้ยแม่ยังนี่เพื่อนลุงลุงขึ้นหมกไฟแล้ว แต่แม่งน่ะสีใส อะไรง่วงมันจะเข่าสวนเจ้าแหละมันจ้องอยู่ค่ะ ลุงอันดาพี่อันเปิดประตูเจ้ากินนี่ก็เกือบสาม วันสิบนาทีน่ะยังบ่ได้อยู่
หากมาแต่อันนั้น
บัด
ตะลินน้ำลูก
หืม
ว่าสิไปใส่บาตรก็เลยรถมีปัญหาที่เสา ก็เลยแวะไปลินน้ำลูกเลย
เจ้าหาสิมาแต่ลำลูก
เลย
ลูกผู้ใหญ่เห็นบ่
เลย
โอ้
เตรียมเครื่องว่าสิใส่บาตรบ่ได้ใส่จ้ะ
ไปบ่ทัน
ไปฮอดใกล้สิฮอดทางย่างแล้วก็รถตีนรถแหวก
เอา เดี๋ยวอยู่มากลับคืนมา
บ่ก็เลย จอดดินน้ำพระเจ้า ไปสูบรถน้ำพระเจ้า
อืม
โยกก็สิฮอดพุ่น ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ
ไกลก็ ไกลเติบได้มองหันสมเปงอะเนาะ
สูบอยู่เฮือนพระเจ้า
โอ้สุบอยู่เฮือน บ่ไปดินน้ำอ้ายบ่
ไป ไปนี่
ยังไม่เห็นจักเทื่อเลยหน้าลูกของน้องแต๋ว
เป็นมอง อ่า
เนี่ย
ลง
อืมงัวกินมันแล้วแหละ <coughs> เช็ดเรียบร้อยอีหล่ะเอ้ย <laughs> โอ้ งับไปประตูหัน อืม
มาเดี๋ยวมานอน
จะเขากินพักแม่เจ้าได้นี่ งัว งัวเขากิน อันมันตากแห้งไว้ ประตูแล้วเอิ้นใส่กินไปแล้วเอิ้นใส่อย่าง งัวบ่เป็นงัวเขากินมัน
โอ้เป็นมันบ่
แม่น
นั่นสีใสก็เอาห้อน
แม่พาไปดินบุญกินบานจักวานนี่บ่
บ่
บอกละ
กินหวานบ่หวานเนี่ย
ไปใช้วานนี่ ไปอันไปแห่กองตุ่มบ่
ไปเล่นบุญบ่ บ่ จะไปเล่นบุญบ่หวาน
ม่วนบ่ห่ำ ม่วนอยู่เฮือนไม่ตู้เลยบ่วานนี่
จุดบังไฟบ่
ทำนี่ยังบ่ฮู้นะถามนะ
อืม
อ๋อ น้องแต๋วเพิ่นสิปลูกหัวสิไข่มาอีกไหมว่าต้องมี
เนาะ
สูตรของน้องแต๋วเลย
ปลูกใช้นี่แหละแต่น้องกัน มันประหยัดพื้นที่ดี
เนี่ยอีกแล้วหัวจะไข่เพิ่นน่ะ
ใหญ่แล้ว แป้งมันนี่มันหก
แบบง่ายแบบเป็นไข่เพื่อน
มันเป็นอะไรคือเนี่ย
บ่ค่อยเมียนมันนี่มันหก
ยังงูเข้ามาบ่
หยา
อ๋อ
จุดมันยังบ่ทันจุดอยู่เต็มคุ้มนี่
ยัง
มีแต่หญ้า
โอ้ทอนหญ้าบ่
เลย
บักทวนเบิดอะจังเอาข้าวมันออกแล้วก็น้ำสิปลูกปลูกติดพุ่นมาเลย
อืม
บักพริกนั่นแหละพอได้กินแก้ไขบ่ได้ซื้อบ่ได้แลก นี่ปลูกใหม่ปลูกเมื่อได้สานี่นะ
เมื่อคืนนี่
มื้อซื่น
เลย
ว่าบ่ซื่นเอ้ยเขามาอยู่
ตอนแรก
โอ้ สูตรของน้องแตวปลูก ใช้กระสอบปูน ตัดครึ่งตัดครึ่ง
แบบนี้แหละประหยัดพื้นที่
แมน
เอาเคลื่อนไปใส่ก็ได้
เคลื่อนที่ หัวใจใครเคลื่อนที่ เคลื่อนขึ้นรถนี่เลยจะจะเหงา
เฮ้ยคุณ
โอ้ยใช้ต้ม
หมดแล้ว เอาแล้ว มาเสียเอาทานให้เอื้อยอยู่
เอา ฮะ
เอาทานให้เอื้อย
ห่วยก็จะดีเธอเจ้าทานให้บาทเลย
เนี่ย
โอ้ถ้าบ่มี
จังหน่อยหน้าฝนนี่เผาบ่ได้เนาะ
แต่บ่มีดังอะเก็บไว้หลังก่อนก็ได้เจ้านะเจ้าได้เผาละลายก่อนที่มาโคนะ
อ๋อตัวนี้
หยังนี่
อ
ฮะ
เอาตัวนี้บ้าง
ืม
บ่หยังหยังหยังฮะ
ไอ้ทุ่งทุ่ง แม่พากินหวานจักเมื่อวานนี่
พาไปเชียร์บังไฟหลายที่เห็นตากแดด
เพิ่นจุดลงไฟบ่
จุด
ได้ไปเบิ่งอยู่บ่
บ่เพิ่นนอน
อืม
พระเจ้ากำลังลงแหกตอนแรงกันเลยเพิ่นนอน
นอนก่อนนอนก็ฝากไว้หั่นนะ
ได้สองชุด
บ่ไปสองชุดเลย อีหยังเสื้อหรือว่าได้พอด
เสียงเพิ่น
<laughs> หรือว่าได้พอดสองชุดนะ ได้แฮได้พอดนะเพิ่นอยู่บ่เมื่อวานนี่ โอ้ยไปบ่คุ้มค่าหรอกแสบ่ได้พอด
นั่นแหละจังหวะ
นั่นได้จังหวะ
เกตึมเกตึมแล้วยังเนาะ
เอ๊เกนั่นเกต่ำ
เด้อ เพิ่นมาแล้วก็เก้าโมงสิบโมงก็สิได้นอน เพิ่นได้ยินเขาเปิดอันนั้นหั่นแหละกล้องตุ่มหั่นแหละ
อืม นอนอยู่พุ่นบ่เมื่อคืนนี่
บ่
ไม่ได้นอน
บ่ได้นอนพุ่น
เอ้าจะมาจากโมงสวาน
อ่า สามโมง
สามโมง
อืม
แห่บทแห่บทแล้วของเจ้เพิ่นว่าอยู่เมื่อกี้นี่แวะซื้อนมให้หน่อยสิใส่ ใส่ว่าสิมาเพิ่นว่าเฮาบ่ได้ว่าเฮาสิมาเฮาว่าว่าเฮาบ่ได้เฮามีเวียกทางสวรรค์ว่ะ
อืม <laughs>
ว่าว่าอันเราเฮ็ดโรงทานบ่
เลย
แจกน้ำ
เลย
คิดว่าสิมาแจกน้ำซอยกันเราอ่ะ เจ้เจ้าของห้านเพิ่นนะแม่กับลูกสาวเรานะ
วันนี้เอาน้ำซองสองอันนี่แหละ สองขวด ยืนเบิ่งให้เราจะได้มันยืนกาแฟให้ กินซ้ำ
เพิ่นเพิ่นแจกหยังว่านี่
ก็มีน้ำน้ำหวานบ่
น้ำหวานและน้ำเปล่าใช่ป่ะ
หน่อย ซื้อ
โอ้ยังไม่ได้เปิดอยู่มาเมื่อวานนี่บ่นี่นะ
บ่บ่ได้แซ่ตู้
โอ้คิดว่าอามาเมื่อวานนี่นะ
บ่ทีมงานซื้อให้นะยัง
แต่เอ้ยชื่อผู้ได้นำตัวนี้
หน่อย
งวงสร้างนี่
แต่ขึ้นเฮือนพุ่นบ่
ของอาจารย์ว่าแม่นของงวงสร้างของอาจารย์สีอีกน้ำอีกเดือนนึงคือหัวนึง
แม่น
ป้าอยากคือเทือนั่งยังอยู่น้ำนะ
ยัง
เฮาหลายไดเนาะ
ยังสี่บ่
น้ำสามสิบแพ็คบ่
แม่น
ยังสี่แพ็ค
เขาซื้อมาจาก
บ่จันบ่จันสามสิบบ่
แสนเศร้า
สาว
เขาซื้อมาสิบเนาะ ก็น้ำซุปน้ำหวาน
อืม
มันสามสิบ ไปดินน้ำอ้ายกับดินน้ำกันกับอ้ายอยู่บ่
บ่อายอยู่เทิงเรือน อายบ่ลง
อ้าย อ้ายอยู่เทิง
บ่
ไปลงมาดินน้ำนองบ่จ้ะ
บ่ ได้ยินบอกแต่อยากได้โทรศัพท์ ไปไปเมื่อวานนี่ก็อยากได้ไปมื้อนี้ก็ว่าอยากได้
บอกเจ้า เออแต่บ่ลงมาดินนะบ่ลงมาหาแม่แต่เบาผ่านลงมา
แม่น
บ่สิดอกแต่บ่ลงมาหาข่อยบ่ซื้อให้ดอกน้องก็บ่ลงมาดินน้ำ คือว่าได้เขาเจ้าแบบเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แต่บ่ได้อยู่ร่วมกันเนาะความผูกพันมันก็สิ
แม่น แม่น
บ่บ่ติดกัน
เพิ่นย้านข้อยเอาข้อยมา
ย่านมาอยู่พี่
เลย
อืม
เพิ่นเว้าบ่หรือว่าหญ้าเว้า
เพิ่นย้านเพิ่นบอก
อืม อืม สีไซจะวางระเบิดบ่สีไซ
แม่นบ่
แม่นไปจัก
นั่นแม่นบ่จัก
โอ้ย
แม่นอีหลีแม่นบ่
อืม
แม่นอะไร
ไปเลยไปเลย
ไป
ไปเลยไปเลย
แม่นอีหลีนี่
คิดว่าอีป้าเหยียบยังบ่ไก่คือบ่ได้มีว่ะ เนาะ ไปเนาะเดี๋ยวสักหน่อยจังรอถ่าทางน้องสาวเพิ่นก่อน
เออ
ไปทางน้องแตวพาสิใช้ไปอาบน้ำอยู่ คือผลสิมาอีกแค่นี้เนาะผลดีได้
มาอีกแล้วเบิ่งนี่
มืดมากแล้วเมื่อกี้นี่ยังท้อง
เอาบ่ได้มาสองมื้อเบิ่งบัดนี้แดงจังไว้บาน เนาะ
อืม
บ่แง้วอีกเทิงพุ่นน่ะ
ตั้งแต่พอเราว่าให้เตรียมปลาเหล็กมานำพร้อมเราวะ
สิ สิได้กินได้อีก สี่ห้ามื้อนะ
ให้รอให้มันสุกอีกสักหน่อยก่อนยังแบบว่ายังบ่สุกเต็มที่ปานใด น้องแตวนี่สักหน่อยก็ได้ขายพริกแล้วนี่
สิได้ขายเดี๋ยวมันจะตายเบิดก่อนน่ะ
บ่บ่ตายหรอกบ่ต้องมีเอ้ย พอน้องเพิ่นหดน่ะ เดี๋ยวหน้าฝนนี้มันจะขึ้นเขียวกึ่มบ่ได้หมกพริกหมกไฟนี่ หมกเขือ
ถ้าอยู่บ้านดงยางนี่ สิตกดีกว่าบ้านเฮานะ
แม่น
บ่เห็นบ่หญ้าเพิ่นนี่
หญ้าก็เขียว
บ้านเฮาบ่ได้มีนั่น
เขียวกึ่มเลยหญ้าอะ
บ้านเพิ่นนี่เห็นตกแห้งแบบสองสามรอบนะ
อืม
บ้านเรายัง
ตูบอยู่ด้านนี้
หินซุ่ม
ไปเก็บเครื่องเก็บของน้องแต๋วตั้งพ่อแม่พี่น้องปะลุงบางคนเพิ่นว่า แหวออกคนนะย่าน ฟืนไฟใหม่ เอ่อเฮาอยู่บ่ได้สู่เฮ็ดหยังมันก็บ่ใหม่ดอกเนาะ
นี่บ่
แม่น
อืม
อืมก็หมักตำนี่เบิ่ง โอ้ว่าตำอยู่แล้ว
มันตำ ตำมันยังมันยังบ่สุกครับมันสุก เอ้ย แล่นขึ้น
เป็นตัวรอดเลย บ่
ว่าแล่นขึ้นแล้วบ่ถูกแล่นลงมา
เจ้าจะเล่นไปเล่นมาแล้วปากแตกได้ไม่เห็นแม่เจ้ากาดเอารถขึ้นบ่แล้วนะ เจ้าคือประกาศทางเคลื่อนขั้วพุ่นเนาะมันสูงบ่ อืม
มันสิสูงกว่าทาง
อืม ผมได้ชมได้
จำบ่
เมื่อวันนั้น
อืม
ก็แบ่งเอาพ่อมแล้วก็ให้สาวทองกับสบายแบ่งปันกันเอาเพื่อนฝากมาให้วะ
เออมันสุกคักๆกันเนาะ
มันคือสมแบบนี้หมากนี่
มันดิบ
กินเมื่อไหร่คือบัวสมปันนี้
มันมันยังบ่สุกคักเลย
อืม
เอาอีกบ่
บ่มันชุกก่อนพอละ
ให้มันสุกคักก่อน
คือบ่มีหมากเลยเนาะแต่เนาะบัดเนาะ
จะได้ว่าไว้ให้มันสุกมาวันนี้เบิดไปซะ
บ่มีจังหมากนะจักดิ
อ่า
ยังจะทางนั้นแต่
อืม
ตัวนั้นแหละมัน ข่อยแน่มันแต่ตัวนั้นแหละ
มันคือเหียนไว้แท้เนาะ
มันหล่นมาน่ะ
หล่นหมดละ สิใช่ขึ้นบ่สิใช่ ขึ้นบ่
ขึ้น ขึ้นกินน้ำแน่แบบนี้
อืม ป้ากับบ่มีหยังมานี่แวะมาดิดน้ำ
เลย
ดีชีไปเวียก ในบ้านเจ้าเองแหละ ไปแวะหาซีไซก่อน
อืม
ซีไซเอ้ย ม่วนบ่ไปบุญวานนี่ ให้บ่แต่ไปพ่อคนใดให้บ่
บ่
อืม แล้วจะได้รถจักรคันวานนี่
เพิ่น บ่ได้มักบานหน่อยหนึง
ในวานหน่อยหนึง
กับชุดสองชุด
ดีแหละนะ เพิ่นเริ่มตุ้ยขึ้นแล้วหน้าเพิ่นเบ่ง
อืม
หน้าหน้านั่นได้
มันบ่อยากกินข้าว
บ่กินข้าวแต่ว่ากินนมก็ดีเล็กน้อยนะถ้าบ่กินทั้งข้าวบ่กินทั้งนมหั่นพี่จ้อยแต่นี่เพิ่นบ่กินข้าวแต่เพิ่นกินนมเลย
อืม
ผมก็เริ่มยาวเลย
แนวอะไร
น้องเวียนอย่างว่าน้ำได้บ่นี่
อืม
ใจเย็น อันบอกคำที่มาเดินไพ่ให้เจ้านี่ว่าไปรถบอกไปหาเพื่อนตัว
<laughs>
บอกคำเราเฮ็ดเทือนไปตู้เลยตอนนี้ ได้เฮ็ดเทือนอยู่เฮือนไปตู้ ที่เราเรามาเดินไฟให้เจ้านี่ แบบเดียวกันเลยเราอะ ไปพ่อไปน้ำป่าไปเราอะเราสิเดินขึ้นรถน้ำรถไปก็ญาติยันเจ้าลืออะ
อืม
มื้อนั้นตีแม่หมดมื้อ
ฮะ
เห็นผู้ชายเขาจะมาแปลงไฟอันละ
เป็นอะไรก็
ตีแม่หมดมื้อ
เป็นยังยังตีแม่
เพิ่นคิดว่าผู้ชายมาจีบแม่เพิ่นแน่เนาะ
โอ้แม่จะได้ผัวอยู่ว่าสบาย
เอาละสบายดีเจ้า
บ่คอง
ห้ามไม่เลย
บอกก็ หอมไปก่อนเด้อ
เออ
พ่อแม่จะคิดเด้อ ไผมาใกล้ตีแล้ว
แม้แต่จะคิดสิเหรอเด้อ
กูตีผู้ชายอะตีแม่พี่ให้แม่คิด
เดี๋ยวมึง
เนาะ เบิ่งเขาบอกเขาบอกนั่งมาได้
อืม ฮะพี่ฮะพี่
เห็นว่า ว่าเรื่อง
เอ้ยประดิษฐ์
ฮะ
ชายเป็นชื่อ
นั่นน่ะดีนะ
เออ ง่ายตกลงกันเอาไว้ยังไงเนาะ
เพราะว่าเด็กน้อยนี่มันสิมีแบบ ถ้าถึงเขาว่าบ่ไล่แต่ว่าความแบบว่า
สื่อสารนะ
ถึงสื่อสารแบบว่าเคยผ่านมาแบบไรแบบไรฮู้บ่ได้ คือน้องพิงนี่ผ่านมา เป็นปีนี่เขาถามนี่ยังฮู้เบิด
แม่ยังจำได้
สิ่งที่เขาพาไปน่ะเขาพาเว้าพาหยัง ตอนนี้หั่นชื่อบ้านชื่อเมือง ชื่อบ้านชื่อเมืองชื่อแขง บ้านหยัง น้องพิงชื่อน้องพิงตาตีบอยู่บ้านโคกใหญ่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตฮู้เบิด
อืม
แล้วพาเว้านี่เด็กน้อยมันสิ
แม่น
เขาบอกแต่ละมื้อแต่คือแบบนี้แหละน้องสีใช้ก็คือสี
กำลังเรียนเนาะกำลังเรียนเว้า
น้องแตวได้มักเว้าไม่ยังก็เห็น จะว่าตะกี้นะ ว่าที่ว่าสีใช้จำได้เห็นภายตีเจ้านะ
เป็นพอเป็นปี
ตอนนั้นจักปี
ปีปีปลาย
อืม แต่ว่าเด็กน้อยเว่าบ่ไล่แต่ว่ามันความจำ
ความจำ
เพิ่นเห็นผู้ชายย่างมาแล้วเพิ่นหายก่อน
จำ แต่เห็นนุ่งคงหายค่ะ
นั่นแหละ ถ้าเพิ่นเคยแล้ว
เดินจีฮู้ว่าแบบเด็กน้อยแบบไรแบบไรนะเนาะของ
แม่นเออ
ของเด็กน้อยนะ เด็กน้อยในเคลื่อนก็คือกัน เขาไปนี่เขาบ่ได้เว่าหยังแต่ว่าเขาฮู้ว่าเขาฮักหรือเขาเพลงเขาเลยเขาคือน้องบีเอ็มนี่
แม่น
ย่านป้าย่านป้าแต่ว่าป้าชวนไปชายนี่ไป แต่เรื่องย่านนี่ย่าน ความของเด็กน้อย
ย่านอยู่แต่ว่าบัดเฮาไปก็แล่นใช้รถน่ะ
อืม ไปหา
สิเมื่อแล้วบ่
ฮะ
สิเมื่อแล้วบ่
เป็นหยัง
สิเอาทานนี่แล้ว
บ่มันบ่หลายแล้วไว้หลังรถน้องเลย
บ่ลายอยู่
รอบหน้าก่อนจะเอา
รอบหน้าก่อน
ว่านั้นเฮ็ดรอบหน้าจะ
บ่แล้วสิให้มันนี่นี่
ใหญ่มื้อนี้ มีจักชอบไปเบิ่งก่อนจังสิเอาสิตกลงสิเอาน้ำเบิ่งก่อน
<coughs> คำล่ำชอบนี่ก็บอกแล้วเนาะ
ทำน้ำชอบบ่เอาแล้วแม่เจ้าหลัง
บ่ ลายอยู่
แม่เจ้าเขาว่าละลายก่อน
เพิ่นสิให้คือกูเป็นแฟนนำ
อย่าตู้แฟนมาเอาเบิดเลยสะ ให้แม่เบิดบ่
เห็นไหม
โอ
ตัวได้เจ้าเผาเองนะ
้เพิ่นน่ะ
อยากลองตัวเจ้าเผาเองนะ
เออก็เอาตัวนี้นำ
อันนั้นก็บ่แม่นบ่แล้วนะคือเบาแท้
บ่แม่น
นี่ดิ
กระสอบ
เออ
สอบ
มันบ่ลายก็ไว้หลังมันเป็นยังน้องบ่
เออได้แล้ว
เอาเอาเมื่อลองมัน สดหนึ่งพอ
มันต้องชอบ
บ่
นะ
อะ
เสร็จจะชอบนะ เสียหลาย
เอาสอบเอาสอบมึงพอแล้ว
เอาซ้ำก็ได้
เอา
บ่บ่บ่เอาซองพอไม่เออทำไมน้องจะเอา
เออคำว่านั่นเอาสองสอบจ้ะพอแล้วไว้เจ้าเอาไว้นะ
เมื่อเมื่อลองเบิ่งเมื่อลองเบิ่งเจ้าดังจะจะลองอยู่ได้บ่
ใช้ใช้ล่อนะ
อืออ่ะอยู่
อืมใช้ล่อก็ได้
อืม เอาไว้โฮมนี่ก็มันไปจังอยู่ไป
มา
อ่ะเอาตรงนี้
เดี๋ยวก็จะยัง
เอาขี้บ่เอากู
ฮะ
เอาขี้
เอา
เอา
ยังเบิ่นอีกอยู่เนาะ
ขี้ ขี้เจ้าจะได้ขี้เลยได้หนิเบิ่ง
เออเจ้าจะเป็นคนขี้อีกไร
เออเอาเอาไว้แม่กับจะขี้
ยัง เป็นยังครับสภาพได้อยู่
เป็นยังคนน่ะ
รับสภาพอะไรอยู่ฮับได้บ่ดิ
คอยนี่ได้ติดรับบ่ได้บางแน่สิลงเลย มันเที่ยวได้ป่ะนี่น่ะ
โอ้ยเอาทานให้เอ้ยเมื่อหลังว่าว่า อืม เห็นบ่ แล้วจอดไปโฮมก่อนเมื่อยังเอาไปใช้รถ
เออ ปาไปเนี่ยก่อนมาแล้วเอารถมาไว้ก่อน
ให้ลายดีว่าว่าสิเมื่อลองยังชอบหลังหนึ่งชอบนั่นทานเอาชอบหนึ่งพ่อว่ะ ใช่สี่บอกว่าเอาสี่สาวสองว่ายังเบิ้ลอีกอยู่ให้ขี้
ว่าว่า ว่าว่าเก็บไว้แล้วว่ามันเป็น ว่าว่าจะให้เก็บไว้ว่ามันเป็นสุกดิ
ห่วยให้เป็นตูบก็เอาพดละเป็นตูบ อืมตัวนี้บ่เจ้าหลังอันเจ้าเผาเองบ่นี่นะ
อ๋อนั่นน้อง
อ๋อ
เอาตัวได้เผาเองจ้ะ
ตัวนี้บ่
นี่บอก เออ เออสินั่นอยู่ดอก
อืม
เฮ้ย เป็นยัง
ดีใจดีใจที่ป้าเอาทานเมื่อนี้
เอาของเจ้าแล้วนี่
เว้ย
เอาของเจ้าแล้วนี่
เอาทานเป็นเมื่อยังดีใจเนาะ
เออ
เออ
ไปไล่ดิ
กลุ่มเลยป่ะนี่ปีนี้เพราะว่าท่านี่ทั้งเอ้ยชีหลังแต่ช่วงย่างซีนย่างย่างอะเด้
เงินนะ แม่น
แต่ว่าหนึ่งเข่าแบบมันนานที่หนึ่งจะแก๊ส
บ่ค่อยได้นะ
แก๊สเจ้าได้ยังบ่ได้เบิดบ่
ยังอยู่
เพราะว่าใส่นั่นบ่ได้หลายเนาะ
บ่ค่อยใช้บ่ นั่นอยู่
เอื้อยสองเดือนปลายหาสิเอามาเติมมื้อนี้ เติมมื้อนี้ก็สามแสนแปดคือเก่าเนาะ
แม่น
เมื่อนั้นเอาไปเติมให้น้องแตวก็สามแสนแปด นี่ได้นะเอามา สามแสนแปดก็คุ้มอยู่เพราะว่าเฮาลนๆจะไปเติมเท่านึงแต่ว่าเฮาหาเช้ากินค่ำนี่ก็ นักเติบไปสามแสนแปดเนาะ
โอ้
เกือบสี่แสนนะคือน้องแตวนี่นั่นนี่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาหยังอยู่กับลูกแต่ละมื้อแต่ละวันถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ช่วยก็ จักสิเอาเงินใช้ซื้ออยู่ซื้อกิน
เพิ่นบ่ซื้อบ่ทานน่ะ
น้องคือบ่ขายนำ
คือขายไปนำ
อืมเอาบ่ขาย
หือ
เอาไว้ให้ทีมงาน
เจ้าบ่ขาย
นั่นว่าบัตรบัตรบัตรรอบหน้าจังเผาให้เพิ่นจิ
ขาย
อ๋อ จะกล่าวว่าสิไปให้ทั้งเป็นให้ทีมงาน
เลย
เป็นจังไดจังว่าให้ทีมงาน
อยากให้
อืม
จะเอาให้ บอกเหตุผลดีกว่า จะใช้เหตุแบบไร
หวด
คิดว่า
เลย
ว่าได้หายได้คิดฮอดทีมงานนะคะ
ว่า เออจะได้ให้ได้ติ
อย่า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 มิดมิด
เออสิใช้เนาะ
คนทำคนว่า
มิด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 
สิใช้ใช้แม่สิให้แล้วมันอยู่กับแม่ไหม
มิดมิด เดี๋ยว ซึ่งเลย
ซึ่งตะกี้นี่หัวอยู่เออ
อ่าขอบใจละลายน้องเอ้ยมาว่าเอาน้ำศพก็พอให้ทั้งสาม
แม่น
ตอนใช้สี่พุ่น ไปยังลายแท้เนาะเอาไปเพื่อเจ้าของดังได้น้ำมือพ่นหน้าพ่นนี่เจ้าสิไปหาพื้นหารัวยากได้
แม่น
อืมมีอยู่
อืมกองพื้นนะที่ย่างอยู่ตัวน้อยดิ
ยังมี
นี่ก็ใช้พื้นได้ตัวนี้อ่ะ
เลย
เก็บกองไว้
อืม
และหักลงทางให้มันแป้นนะ
อืม
งาห่าวมันก็หลายอยู่นี่
ไม่ที่ว่าห้านดูหันก็ หาผ้าหลังไม้เหลือหาน้องแตวพูนดีขนาด
คนดีได้ทั้งนี้
แมน
แล้วก็เจียวออกแล้ว ว่าสิไปแต่เช้านี่ก็เลยว่าไปใส่บาตรก่อน
ไปหาอยู่ที่ดอกกระเจียว
อยู่อยู่โขกคน
ไกลบ่ เมื่อใดไปหาส่วนเอื้อนนี่ก็คือสิไปนะ
ไกลอยู่
อย่าไปซับดอกกระเจียวม่วนได้ซับดอกกระเจียว
อืม ดึงมาแล้วปวด
ไป
บ่ดึงนะมันบ่ได้เหงา
ปวดปวด มา
มันขาดเครื่องเนาะแต่เนาะ
เลย
ต้องเอาเสียมซับ จากมันได้เหงามันมาเพราะ
เครื่องกลาง
แมน อ่ะเอ้ยบ่ได้มีหยังให้ได้เจ้าให้เอ้ย
ได้แล้ว เลย
วันนี้เอ้ยเอาน้ำเจ้าได้บ่นี่
เลยว่าเป็นยัง
ขอบใจละลายเด้อ
เลย
<laughs>
บ่ว่าซึ้งเลยว่าซึ้งว่าไรคนนี้นะตาตื้นเลยพี่น้องเอ้ย
อืม ตาออกแล้ว
อ่า อันนี้แหละน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสบุญกะ สีมีเวียกเข้าไปทางในพุ่นแน่แล้วก็ได้แวะดินน้ำน้องสาวกับสีไส้ก่อน ได้แวะมาดินน้ำเพิ่นแล้วก็จิไปเวียกต่อ ว่าสั้นเนาะคลิปนี้กะสีประมาณนี้ก็มุกขอบใจละลายเด้อน้องเด้อที่อาทาน
น่ะ
เลย
เมื่อยเอ้ยดังก็จะได้ไล เดือนเติบอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าส่วนหลายเขาไม่ได้อันหนึ่งเข้าจิไว้แบบ ย่างสิ้นย่างหยังเชื่อเนาะว่าท้องมีเนาะ
แม่น
น้อย อ่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ตลอดมาตลอดไปเนาะบ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยมีแต่มือสิบนิ้วนี่แหละฝากขอบคุณขอบใจทุกๆคนเนาะโดย สบายดีเด้อ